ภารกิจ Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือผึ้งแมลงวันนะครับ ไปเลยไปเลย ตอนนี้เราไปเอามาจากต้นไม้แล้วนะครับ ทีนี้ก็แค่ พอดี ใช้ควันนิดนึงนะครับก็ยังมีผึ้งเกาะอยู่ที่รัง ทีนี้เราก็ต้องเอาผึ้งออก เตรียมวิ่งนะครับ โอ้ว้าว ว้าว จะปิดปากคนจะปากปิน นี่ครับ มันก็จะตกลงมา มันจะตกลงมากองอย่างนี้ นะครับ นี่ทีนี้เราก็ได้รังผึ้งมาแล้ว สวยงาม ตามระเบียบ นี่ครับสวยงามครับ แล้วก็นี่ก็คือผึ้งนะครับที่ร่วงลงมากองอยู่เมื่อกี้นะครับ เขาอีกสักครู่เขาก็จะค่อยๆบินขึ้นไปนะครับเขาจะบินไปทีละตัวสองตัวจนหมดนะครับ แล้วก็ไปรวมกลุ่มกัน แล้วก็ ไปหาที่ทำรังใหม่นะครับ ก็เราเอาแต่น้ำผึ้งนะครับผึ้งเราไม่ได้ฆ่าแม้แต่ตัวเดียวนะครับ อันนี้เขาก็ ไปหาที่ทำรังใหม่ตามธรรมชาตินะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ